สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารัก มาพบกับมื้อดึกของกุ๊กกิ๊กกันเลยนะคะ มักกะโรนีผัดไส้กรอกค่ะเจ๊เกียวจะต้มนะคะ มักกะโรนีก่อนเลยค่ะ ครึ่งถุงจากนั้นมีไส้กรอกแล้วก็มีไข่นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ และพร้อมด้วยพริกไทย ขั้นตอนแรกเลยนะคะเจ๊เกียวจะทอดไข่ให้สุกก่อนพร้อมกับไส้กรอกนะคะ ค่ะ จะใช้น้ำมันพืชแทน เนยนะคะ เพราะกุ๊กกิ๊กอ้วนแล้ว เราจะลดลงแล้วกุ๊กกิ๊กไม่ทานผักด้วยอะค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้สุกนะคะ จากนั้นก็ใส่มักกะโรนีที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ถุงหนึ่งนะคะจะแบ่งลวกได้นะคะ หลายครั้งเลยค่ะเจ๊เกียวเอาเศษ1/4นะคะมาลวก รับรองค่ะเจ๊เกียวบอกได้เลยก็กะประมาณถูกแล้วค่ะกุ๊กกิ๊กทานหมดค่ะคนเดียว นะคะ จะไม่ใส่เนยนะคะ เพราะว่า <laughs> ส่วนผสมเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างที่จะมีความอะไรอะหนาแน่นของไขมันอยู่แล้วนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เพื่อทอดให้ไข่สุก จากนั้นก็ใส่ไส้กรอกลงไปนะคะ ผัดแล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่ว นะคะ แล้วก็เทซอสญี่ปุ่นค่ะ ซอสญี่ปุ่นนะคะ จะออกเค็มๆหวานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ กลิ่นหอม ไหมคะ สวยค่ะ กุ๊กกิ๊กทานหมดเลยค่ะ เชื่อไหมคะ เกลี้ยงไม่เหลือยามหิวนะคะ นะคะ เล็กๆน้อยๆนี้นะคะที่เกียวเก็บมาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มื้อต่อไป ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ สวัสดีนะคะ